ครับพี่น้องมื้อนี้ บ้านเฮาจ่อยอีสานครับพี่น้อง สากกับครกค่ากันเทอเลอเนาะครับ อบไก่ครับพี่น้องเครื่องสมุนไพรเด็ดๆเดือดๆเนาะครับพี่น้อง ตำเครื่องใส่แล้วนะครับพี่น้องใส่ตะไคร้เนาะครับใส่หัวกระเทียมเนาะครับพี่น้อง น้ำตาลทรายนะครับรสดี แล้วก็ผงชูรสเนาะครับพี่น้อง ซอสเนาะครับ ใส่ไปแล้วเรียบร้อยเนาะครับแล้วเนาะครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้ทางสายใต้เนาะครับ พามาเบิ่งเนาะครับอบไก่เนาะครับพี่น้องอบไก่ไข่เนาะครับพี่น้อง ตำเครื่องใส่เรียบร้อยแล้วนะครับสากกับโป่งยังขาดกันเลยเนาะครับพี่น้อง ไฟถ่านก็ดังติดแล้วแดงจึ้งคืออยู่นี่ครับพี่น้องสิอบใส่ถ่านเนาะครับ ครับพี่น้อง อบไก่ใส่ถ่านเนาะครับ เดี๋ยวผมไปเอา ทัพพีก่อนเด้อครับพี่น้องเนาะ มาคนเนาะครับพี่น้อง อย่างมาหาทัพพีเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับแบบนี้แหละครับพี่น้อง ชีวิต พ่อค้าขายไก่ย่างส้มตำเนาะครับ ฝากกำลังใจผมด้วยเด้อครับพี่น้องเนาะครับผู้บางคน นะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าผมสิ เอาเครื่องปรุงเอียงแหน่มาให้เบิ่งก็สิเป็นการเสียเวลาเนาะครับพี่น้อง ผมก็เลยใส่เข้าไปแล้วผมก็เลย มาถ่ายเบิ่งเนาะครับ ถ่ายตอนคนตอนเสร็จแล้วให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมใส่น้ำตาลลงไปไข่ครับพี่น้องไข่ ไก่ไข่เนาะครับ ครับโอ้กินดิบซะบ่นี่ ใส่ดิบๆไปเลยเลยว่าไข่นี่เนาะ ถ้าไข่ดิบยังกินเนาะครับพี่น้องนี่ สดจักบาทซะบ่นี่เนาะ ผมบอกด้วยว่ากินไข่ดิบกินบ่ได้นี่ครับไก่ดิบไข่ดิบกินได้อยู่นี่ครับ แต่ว่าไก่ดิบจะไปกินเด้อพี่น้องเอ้ยพยาธิเนาะครับ ครับพี่น้อง ผมคนให้มันเข้าเครื่องเนาะ เพราะว่าผมใส่เครื่องไปแล้ว เดี๋ยวกินก็บ่มีหยังหลายดอกครับวนเวียนอยู่นี่แหล้วเนาะครับพี่น้องนะครับเพื่อความสนุกสนาน ม่วนซื่นโฮแซวเนาะครับ คลิปดีบ่ดีก็ขอให้ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้อง คลิปเก่าๆคลิปใหม่ๆบ้าง ครับการทำอาหารก็ เฮ็ดเก่าๆบ้างแบบเก่าบ้างเนาะครับ แต่ว่าก็ต้องลงไป เพื่อเป็นความ เพื่อเป็นการบันเทิงให้พี่น้องได้ชมเนาะครับให้พี่น้องได้ดูเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับชีวิต การทำ ช่อง YouTube เนาะครับพี่น้องเราก็ต้องหาวิธี ให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันเนาะครับ ได้เบิ่งได้ชมกันก็ดีใจแล้วล่ะครับพี่น้อง นะครับเราบ่ต้องไปคิดอิหยังมากมาย พี่น้องจะได้รู้ว่าเราเฮ็ดอิหยังกินแหน่ทำหยังกินแหน่ แต่ละมื้อแต่ละวันอยู่เนาะครับพี่น้องได้เห็นกันได้เบิ่ง นะครับว่าการทำช่อง YouTube เนาะครับ ผู้ใดเฮ็ดนี่กินแหน่ผู้ใดเฮ็ดนี่กินแหน่เนาะครับพี่น้องทำกับข้าวอิหยังแหน่เนาะครับ ก็ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับพี่น้องผมสิตำแจ่วนะครับเด้อผมบ่ได้ใส่พริกเนาะครับเผื่อลูกสาวอยากกินนำ ย้านลูกสาวเผ็ดเนาะครับ คนให้เข้าเครื่องจักหน่อยให้เข้าเครื่องแล้วก็ เดี๋ยวก็สิเอาไป ใส่เตาเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาน้ำใส่แล้วก็สิเอาขึ้นข้างเตาเลยเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าต้องหมักให้เข้ากันจักหน่อยเนาะครับคนไปเรื่อยๆ อบไก่เนาะครับพี่น้องใส่ใบ ใส่ใบหูดหอมเนาะครับพี่น้องใส่กระเทียม ตำกระเทียมกับตะไคร้ใส่เนาะครับพี่น้องแล้วก็น้ำตาลเนาะครับ แต่ว่าคันสิไปแนะนำสูตรผมบอกว่าเนาะครับ ก็อาจจะเป็นล่าการล่าช้าเนาะครับพี่น้อง บางเที่ยอาจจะยาวเกินไปเนาะครับคลิป เราก็เลย รวบรัดตัดตอนเอาตำใส่แล้วใส่น้ำตาลใส่หยังแล้วเราก็ มาคนให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตอนอบเลยเนาะครับ เดี๋ยวคุณบุญน้ำใส่แล้วไปเบิ่งตอนอบเลยเนาะครับพี่น้องใส่เตาเลยเนาะครับ เป็นกำลังใจผมได้เลยเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่มาเป็นกำลังใจผมนะครับ ไปเบิ่งตอนอบเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาเปิดเบิ่งครับลืมใส่ใบตะเภาครับพี่น้องใส่ใบตะเภาลงไปแล้วเนาะครับพี่น้องบ่อเริ่มข้นแล้วเด้อบาดนี้ ครับพี่น้องนี่ผมอบแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากที่ใส่เครื่องใส่อย่างแล้วเรียบร้อยเนาะครับ ขอขั้นจองเรียบร้อยเด้อมาคนเรียบร้อยเด้อ ครับพี่
อะไรวะบ่ดูเลยตา อืออยู่ทางฟ้าพู้น
ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะคนใบตะเภาลงไปแล้วครับ ขอโทษหลายๆด้วยครับพี่น้องยื่นเลยผม ยื่นแล้วถ้าพี่ให้ผม ยื่นฟ้าบดนะครับถ้าพี่ก็เลยหลุดมือ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย การที่เฮ็ดยูทูบให้ดังก็ต้องร่วมมือกันเนาะครับถ้าบ่ร่วมมือกันก็ บ่ดังดอกผมว่า ครับคนลงไปแล้วเนาะครับ อ๋อพี่น้องเอ้ย เด้อครับพี่น้องแซ่บๆร่วมกันกับผมเด้อมื้อนี้ ใส่ใบตะเภาลงไปแล้วเนาะครับ เดี๋ยวผมซีมเบิ่งก่อนเด้อ รสชาติที่เป็นจั่งใด เป่าก่อนครับพี่น้องเป่าก่อน การชิมก็ต้องเป่า เพราะว่าความร้อนเนาะครับ โอ้ย ขาดแต่เผ็ดครับพี่น้อง ถ้าตำบักพริกใส่ได้ดี ย่านลูกสาวกินน้ำบ่ได้ก็เลยบ่ตำใส่เนาะครับพี่น้อง ลูกสาวหาลูกสาวอยากกินน้ำเอาครับปิดบ่อนะครับพี่น้องไปกินข้าวนำกันครับผมเด้อ ค่อยไปเบิ่งตอนกินเนาะครับ ครับพี่น้องอบไก่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะครับพี่น้อง อบไก่ไข่เนาะครับมาบ้าครับพี่น้องกินข้าวนำกันกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ
ให้แม่อบให้
สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้สำหรับนะครับถึงร่างใจผมด้วยเลยเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดี